ก็ลากได้อยู่นะ ดูเอาแล้วกัน เฮ้ย นี่ อ่ะ ตั้งไอวอลได้ด้วย การตั้งไอวอลมันก็หน่วงๆนิดหนึ่งนะ ไม่เหมือนแบบ เฮ้ย ตาย โอ้ วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาหาเพชร Free Fire และท่าปักธงง่ายๆสุด rare กันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ให้เข้าไปที่เว็บ MVP Zone ครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนล็อกอินด้วย Facebook กันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนกดไปที่เติมเงินครับ แล้วพี่ก็จะเลือกเป็นระบบ Wallet นะครับ และให้เราเติมเงินเข้าเบอร์นี้ได้เลยครับ และนำเลขอ้างอิงที่ได้นะครับมากรอกตรงนี้ครับ แล้วก็รอประมาณ 1-5 นาทีครับ เงินก็จะเข้าให้เราแล้วนะครับ แล้วพี่ก็จะเลือกเป็นสุ่มของรางวัลสุดพิเศษนะครับ เพราะว่ามันมีท่าปักธงแบบสุด rare เลยนะฮะ ไปครับ เราก็จะมาเริ่มสุ่มรอบแรกกันเลยครับ โอ้โห ไม่ได้รางวัลนะครับ ไม่เป็นไรครับ มาต่อที่รอบ2ครับ ดูดิจะได้อะไรครับ เฮ้ย 68 เพชร ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ มาต่อดีกว่า เฮ้ย คุณผู้ชมครับ ผมได้มาแล้ว 3,697 เพชร โอ้โห ถือว่าคุ้มเลยนะฮะ มาต่อครับ ครั้งที่ 4 ครับ ผมอยากได้ท่าปักธงมากๆเลยนะ โอ้โห เป็น 5 เครดิตนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมาสุ่มต่อ มาครับ รอบนี้อุ้ย มีท่าบัคขึ้นมาเอ้ย จะได้หรือเปล่านะ เฮ้ย ทุกคนครับ ผมได้มาแล้วครับ ท่าปักธงสุดแรนะครับ โอ้โห และเราสามารถกดดูของรางวัลได้นะครับ และนำเลขที่ได้นะครับ ไปเติมในเว็บเติมเพชร Free Fire ได้ตามปกติเลยครับ วิธีรับของรางวัลให้ทักไปที่เพจ MVP Zone ได้เลยครับ หลังจากนั้นแอดมินก็ส่ง ID มาแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเช็คกัน ตอนนี้นะครับพี่ก็มี 3,800 เพชร แล้วก็ท่าปักธงสุด rare กันนะฮะ พี่บอกเลยนะครับ คุ้มมากๆเลยครับสำหรับใครที่มองหาเพชร Free Fire ราคาถูกและท่าปักธงสุด rare นะครับ ก็สามารถมาสุ่มได้ที่เว็บ MVP Zone ครับ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปชั่นครับ โอเคครับ ไปดูคลิปกันต่อเลยครับ โอเคครับ คุณผู้ชมครับ ก็สวัสดีน้องๆหนูๆกันด้วยนะครับ วันนี้นะพี่ก็จะมาบอกการตั้งค่าเวอร์ชัน2.0 นะครับ เวอร์ชัน patch ใหม่ล่าสุดนะครับ มีเดี๋ยวพี่จะสอน ไม่ใช่สอนดิ เดี๋ยวพี่จะให้ดูว่าการปรับ DPI และไม่ปรับ DPI มันจะแตกต่างกันตรงไหนครับ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ อันนี้นะ ใครที่จะเอาใครที่ add พี่มานะครับ ก็เป็น ID นี้เลยนะ พี่เล่น ID ใหม่นะครับ ID นั้นก็เป็นหัว clan เหมือนเดิมแหละ ผมเล่น2 ID นะ ใครเอ่ยนี่ นี่ครับ โอเค มาดูการตั้งค่ากันนะครับ การตั้งค่าพื้นฐานก็อย่างนี้ครับ พี่เปิดเป็นขั้นสูงหมดเลย อันนี้ปกติถ้าพี่ไม่ทำคลิปพี่ก็จะปิด2อันนี้นะ Shadow กับความคมชัดเนี่ย ถ้าพี่ทำคลิปพี่จะเปิดขั้นสูง โอเค มาดูที่การตอบสนองนะครับ ก็มองรอบๆ 100% นะครับ แต่ผมว่าไอ้นี่มันก็ลื่นอยู่นะ ก็ 100% ก็ได้อยู่อะช่วงเนี้ยยังได้อยู่นะ ยังเล่นได้อยู่ครับสายลากหัวนะ red dot ก็ 100% นะครับส่วนเนี่ย 100% พี่ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ ส่วน AW นะครับพี่เอาแค่นี้พอครึ่งหนึ่ง มาดูที่การควบคุมครับพี่ก็ต้องเปิดเป็นช่วยเล็งครับแล้วก็ปุ่มยิงซ้ายแสดงตลอดนะครับเปลี่ยนอาวุธด่วนก็เปิดนะครับ ก็ reload อาวุธด่วนใครจะเปิดก็ได้นะ นี่ครับการตั้งค่าก็ประมาณนี้ นี่คลาสสิกเท่ดีนะ โอเคมาดูการตั้งค่าปุ่มนะครับ เดี๋ยวนี้มันทำแล้วงงนะดูดิอ่ะ ดูเดี๋ยวพี่ปรับแสงให้ก่อนนะ มองไม่ค่อยชัดนะเดี๋ยวนะ นี่ครับปุ่มยิงพี่ก็81นะครับ ตอนนี้พี่ใช้81นะครับ อ่ะดูก่อน นี่ปุ่มพี่ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะเหมือนแผ่นที่แล้วเลยนะ แต่แค่ว่า เราต้องแบบถ้าสมมติเล่นวาง ice wall ใช่ไหมเราต้องตึงๆหน่อย ห้ามกดไวนะครับโอเคเดี๋ยวไปให้ดูแล้วกันบันทึกไว้ก่อนนะ ไปเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวให้ดูนี้ก่อนนะ DPI นะดู DPI เครื่องนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับพี่ก็ปรับเป็น120นะครับของ iPhone หน้านี้โอเคเดี๋ยวไปลองดูว่ามันจะลากหัวง่ายหรือเปล่านะไปดูกันครับ โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ในโหมดฟรีสไตล์แล้วนะ เดี๋ยวมาดูดิว่าการปรับ DPI มันแตกต่างกับปรับไม่ปรับยังไงนะครับ วันนี้ ช่วงนี้พี่ข้อไม่ค่อย อะไรวะ โอเคเดี๋ยวรอคนมาก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่มีใครมาเลย เดี๋ยวรอสักครู่นะเดี๋ยวมาดูการตั้ง iWall ก่อนดีกว่า ประมาณนี้ตั้ง iWall แผ่นนี้ก็ ตั้งง่ายอยู่นะ โอ้โห โอ้โห เกินไป ดูเอาดีเกินไปดูเอา โคตรตึง ก็ลากได้อยู่นะ ดูเอาแล้วกัน เฮ้ย นี่ โอเคโอเค โอเคนะครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับการปรับ DPI เดี๋ยวพี่ลอง แบบไม่ปรับบ้างดีกว่านะโอเคไปดูกันอ่ะโอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้พี่ก็ปรับมาแบบค่าดั้งเดิมนะครับคือ32นะโอเคนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในโหมดใหม่เลยในฟรีสไตล์แล้วกันนะ โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในโซนรอบที่2แล้วครับรอบนี้ไม่ได้ปรับ DPI นะครับเป็นการตั้งค่าแบบเดิมนะครับการลื่นไหลก็ลื่นอยู่นะ ดูดิว่าเวอร์ชัน 2.0 นี้เราต้องพึ่ง DPI หรือไม่นะครับ สำหรับใครที่ใช้ Android นะครับเดี๋ยวพี่จะพยายามหาเครื่อง Android มาสอนให้แล้วกันนะ ว่าการปรับยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวดูตัวนี้ เฮ้ยลากยากอยู่นะ เฮ้ยเอาว่ะ เกินไปนะสไนยิงหัวเกินไปนะ มาดูอีกสักตัว2ตัวแล้วกัน เล่นระยะหน่อยนะ เฮ้ย อ่ะ ตั้ง ice wall ได้ด้วย การตั้ง ice wall มันก็หน่วงๆนิดหนึ่งนะ ไม่เหมือนแบบ เฮ้ย ตาย โอ้ นี่นะครับ มันก็ไม่แตกต่างเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าการแบบลื่นไหลมันดีฝ่านะ ถ้าเราปรับ DPI นะครับ มันจะหมุนแบบคล่องมือมากกว่านะ แต่พี่ก็ชินไปแล้วอะ โอเคนะ มันก็ประมาณนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ โอเคนะครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้
Chegou a hora.
พี่ก็ย้ายมาเล่น ID นี้แล้วนะ ใครจะ add มาก็ add ได้นะครับ เนี่ยพี่เปลี่ยน ID ใหม่ละ เป็น SS1 ZooMo FF นะครับ แต่ว่า SS2 ก็คนเดิมนะ มันก็เป็นคนเดิม แต่พี่ไม่ค่อยได้จับแล้ว พี่ปล่อยให้ลูกแคนเล่นละ เนี่ยดูอะ นี่พี่ปล่อยให้ลูกแคนเอาไปทำคลิปเล่นนะ ใครที่ทักไปก็ ถ้าเขาไม่ตอบก็ขออภัยด้วยแล้วกัน เพราะไม่ใช่พี่นะ อันนี้พี่ไม่เล่น ID นี้แล้ว โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ